สดีค่ะ เทนนิส Panipak Wongpattanakit เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยค่ะ เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมล่าสุดค่ะ ก็ได้ยินเสียงเชียร์จากครอบครัวค่ะ พี่มาแล้วพ่อมาแล้วค่ะ ก็รู้สึกมีกำลังใจมากๆค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้สู้อยู่ตัวคนเดียวในสนามค่ะ แล้วเห็นทุกคนก็ช่วยกันเชียร์มากๆ คนไทย แล้วก็คนต่างชาติก็ พยายามตะโกนช่วยมาแบบ unfair unfair แบบ restart แบบ rematch ทุกคนช่วยกันมากหนูก็เลยแบบรู้สึกฮึกเหิมมากๆ ไม่อยากยอมแพ้เลยเพราะว่าทุกคนกำลังสู้เพื่อหนูรวมไปถึงคนไทยทุกคนก็กำลังเชียร์หนูอยู่ที่บ้านรู้สึกแบบอยากทำให้เต็มที่ค่ะหนูก็เลยบอกตัวเองว่าขอทำให้เต็มที่ก่อนจนกว่าจะหมดเวลาตกใจมากๆค่ะ แล้วหนูก็กลัวจะไม่ได้ลดแต้มด้วยเพราะว่าทีมฝั่งเราค่ะมือคือไม่มีการ์ดแล้วโดนยึดการ์ดไปแล้ว แต่ว่าทางโค้ชเชแล้วก็ทางคุณพิมลนายกสมาคมก็ช่วยกันประท้วงแบบอย่างเต็มกำลังมากๆ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่มีการ์ดค่ะ ก็คือความรู้สึกหลังจากออกมาจากสนามจริงๆเลยคือคำว่าช่างแม่งเลย เพราะว่ามันเหลือแค่หนึ่งนาทีแปดวิแล้วกับชะตาชีวิตของหนูกับการปิดจ็อบเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของหนูค่ะ หนูก็เลยบอกบอกตัวเองว่าช่างแม่งจริงๆ คือแต่ขอทำให้เต็มที่ก่อน แล้วก็หนูก็ใส่หมดแม็กจริง ๆ แล้วก็คือแบบหมดหมดจริง ๆ คือถ้าวันนั้นจะแพ้หรือชนะหนูก็ไม่เสียใจแล้วเพราะว่าทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วค่ะ เอ่อหนูก็ไม่แน่ใจหนูคิดว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคแล้วกันค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆแต้มมันก็ไหลไปแล้วสุดท้ายเขาก็ลดแต้มมาให้ได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่อาจจะเกิดความผิดพลาดจากเทคนิคค่ะ มูสำเร็จค่ะ <laughs> ก็มูแล้วก็ไปแก้บนเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ ก็มูเหมือนกันค่ะ <laughs> หน้าค่ะหลังโอลิมปิกที่ปารีสหนูก็จะ retire ตัวเองค่ะ ก็มีความฝันอยากมียิมเล็ก ๆ เป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็เป้าหมายก็อยากสร้างนักกีฬา แล้วก็ทำนักกีฬาให้เก่งกว่าหนูค่ะ ก็ไม่อยากให้ความคิดแล้วก็ ประสบการณ์ที่มีมันตายไปกับหนูอยากจะส่งต่อให้กับน้องๆเยาวชน หรือว่าคนที่สนใจในเทควันโดค่ะ ค่ะอยากเจอพี่เทนนิสก็มาได้เลยนะคะ ที่พาณิภัคเทควันโดค่ะ อยู่ที่โครงการ Little Walk ถนนกรุงเทพกรีฑาค่ะ จะประจำอยู่วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ใครมาก็มาขอถ่ายรูปมาให้กำลังใจกันได้นะคะ จะดีมากถ้าสมัครเรียนนะคะ ก็หาลูกศิษย์อยู่ค่ะอยากให้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่มีกับน้องๆ แล้วก็ทุกคนที่อยากเรียนเทควันโดนะคะ ก็ฝากพาณิภัคเทควันโดไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยค่ะ